สรุปเจอมือยังเนี่ยพี่
เจอแล้ว นี่ไง ดูในลับหรือดูในนี้ก็ได้เดี๋ยวเปิดให้ดู
โอ้ไม่ต้องเห็นแล้วแหละเนี่ยวิ่งอยู่นั่นแหละ
ไม่กูหมายถึงว่าเวลาไฮไลท์ขึ้นมันขึ้นยังไงเดี๋ยวกูเปิดให้ดู
ไอ้เหี้ยดูมือมึงสบายใจมากดูมันทำ
ดูในดิส ดูในดิสดูในดิส
เห็นแล้วเห็นแล้วอย่าให้ย่อหน้าจอ
อ๋อใช่
เต้นเฉย เอ้ายังไม่เปลี่ยนปืนเลย
มาครบ
ออกมาเหรอ
ฮะ
เราต้องไปทางนั้นเหรอ
เอ้ยล่วงแล้ววะ กูบอกแล้ว
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
กูกำลังจะกระโดดเลยกูโดนใครไม่รู้บังจอกูโดดไม่ไป
โอ้ไอ้เหี้ยโดดไม่ข้าม
อ้าวแต่
พี่ต้องกดวิ่งค้างวิ่งค้างไปเลย ไม่ต้องหยุดคือวิ่งค้างไปเลย
เจ็บ เอาเมิร์ดรออะไรอ่ะ
กดวิ่งค้างไปเลยแค่เนี้ยเออ
อ้าวกระโดด
ไม่มึงไม่ลงรูล่ะ
เหลือก็มากู
ว่าแต่คนอื่นอ่ะชิบหาย
วิ่งค้างไปเลยกลัวอะไรแค่เนี้ย
เหลือ
เนี่ยก็เป็นอย่างก็เป็นเหมือนมึงไง
กูยังไม่ทันเล็งเลยเหี้ยแม่งกระโดดให้กูเฉยเลย ยังไม่ถึงปลายข้างหน้าเลยเหี้ยกระโดดแหละมึงรีบกระโดดเกิน
เหลือความหวังของหมู่บ้านคนเดียว ถ้าแม่งไม่รอดคือทุกคนไม่รอดหมด แล้วมันไปไหนอะ
บอกเลยมันมีสองชิ่ง
แล้วมันไปไหนอะ
ไม่รู้
อะไรครับเนี่ย
ข้างหน้ามีบอสบอกไปข้างหน้ามีบอสระวัง
เอ้ย โซยข้าวก่อนนะ
บอกไปนะข้างหน้ามีบอสนะระวังด้วย
มีอะไรกินอ่ะ
เอา
ข้างหน้ามีบอสข้างหน้ามีบอสระวังด้วยระวังโดนดึงขาระวังโดนดึงขามันจะมีบอสขึ้นมางับ
ข้างหน้า ข้างหน้ามีบอสนะเว้ย
มึงต้องค่อยๆ
บอสสอง
ไหนวะเป็น
กระโดด
ตัว
บอสอยู่ในลาวาระวังโดนดึง
เออมึงต้องค่อยๆ
ระวังโดนดึงขา
ระวังโดนดึง
กระโดด
กระโดด
เออ
โอ้ยรอด
กระโดดไปอย่าโดนผิดนะ
อย่าโดนดึงนะ
ระวังโดนดึงขานะ
เรียบร้อย
เออรอดเว้ย
เออ
รอด
ไป safe room
เนี่ยตัวนี้แหละมาดึงขา
ทำไมจะบอกเมื่อกี้โดดกันผิดอ่ะ ฮะ
กูล่วงพื้นไอ้
รออะไรอ่ะ
กูล่วงพื้นไอ้พี่อุ้มโดดพลาดไอ้ขนุนชนกำแพง
ขนุนสอนขนุ
Suicider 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 น่ะใครจะยิงอะเต็มเลยนู่นน่ะ
นสอนมาอย่างดีเลยนะ กดวิ่งค้างเลยพี่
โอ้ยไซเดอ
เรียบร้อยกำแพง
ร์
ไอ้ห่ากูโดดไปตรงเป้าไอ้เหี้ย
เฮียขนุนโดด
ไอ้คนสอนกูติดกำแพง
แล้วใครมันยิงซูไซเดอร์กูเละเลยวะนะ
พี่ก็เข้าไปใกล้ๆสิ มันต้องยิงระยะใกล้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไกลมากอะซูไซเดอร์แค่ฆ่าพอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเติมกระสุนอยู่
คือมันเดินเข้าใกล้ๆมันก็ระเบิดแล้วยิงให้ทันแค่นั้นแหละ
ใครมันยิงแย่งกูจังเยยอะ
วันนี้อยากจะยิงแย่งมันวิ่งเข้ามาใกล้ แล้วก็ไม่เห็นยิงสักที
กูยิงอยู่
ยิงที่หน้าอีกสองตัวนะยิงดิ
เนี่ยดูดิยังไม่ยิงเลยแต่
กูยิงอยู่ตายตายตาย
น่ะแล้วพอมันมาใกล้ตัวก็บอกแย่งยิงทำไม
ใช่มึงแย่งกูยิงไง
What the fuck
กูสัตว์วางแผนให้มันเข้ามาใกล้ๆกูจะได้ยิงโดน
อืมใกล้ๆแล้วเลื่อนรถไหม
เพื่อนพี่ เออเพื่อนพี่มาซื้อโน้ตบุ๊กมาเว้ย น้องเพื่อนพี่ซื้อโน้ตบุ๊กมาเพื่อนพี่แหละ
อ่า ยังไงต่อ
โทรมา ขอยืมรหัส Steam
What the fuck
เขียนพี่รหัส Steam มันไม่ควรให้ใครยืมนะ
พี่ก็บอกไปไอสัตว์มันให้ยืมก็ไม่ได้ อย่ารั่ว
เฮ้ยทองว่ะทองว่ะ <laughs> ได้ทองเฉยว่ะ
อ๋อเออว่ะกูใส่คูณ5คอมโบมาด้วย
พี่ก็ใส่คูณ5มา
เดี๋ยวใครตายใคร <laughs> ใครช่วยเยอะสุดวะน่ะ
กูชุบไป5
ยูอ่ะ โอ้โห
ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ล้มเลย
มึงมาทำ
กูชุบไป 5สองชีวิตแรกโดนระเบิดกู
ถุย
ก็ผมไม่ได้ล้มผมรุด
มึงล้มเมื่อกี้มึงล่วงมาใน
ไม่ แต่
เหี้ยแล้ว
ลาวา
เอาจริงว่าพี่อุ้มไม่มีใครหา
ใครมันแย่งเบ็ดผมวะ
ไม่มีใครหาเท่า
อยากได้งานเบ็ด ขอเบ็ดหน่อยมันเป็น support ผมทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
quest support อยู่
ไม่มีใครหากว่าขนุนแล้วอะ
เดี๋ยว อ่ะ
พี่อุ้มต้องโดดอย่างนี้นี่เขาโดดกันอย่างนี้ปุ๊บปัก
นี่
โอเค
โยนไปไหนละ
เอ้า
ก็สอน
ไป
มันเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ
กูอย่างดีเลย
เออ
ไปไหน
มันเข้าไปข้างในแล้ว
สอนกันสอนพี่อุ้มอย่างดีเลยกระโดดชนกำแพงนี่เหลือเชื่อสัตว์
อย่างชอบ
เออช่างมัน
ยุ่งอย่างวะ
มึงชนกำแพงอ่ะ
เออ
ยุ่ง
มึงชนกำแพงอ่ะ
ยุ่ง
มึงชนกำแพงอ่ะ
ต้องชนกำแพงอ่ะ
ยุ่ง
มึงชนกำแพงอ่ะ
ยุ่ง
โอ้ยอย่างเท่เลยนะพี่อุ้มนะ โอ้ยบอกแล้วบอกเลยเดี๋ยวตัดคลิปในไลฟ์
ใช่
ตัดคลิปไลฟ์นี้เลย สอนอย่างดี จบอย่างฮา
ยุ่ง
ลูกเฉย
ใครบ้าง
ยุ่งอ๋อยัง
ยุ่
เอ้าเอา
ง ปืนมาลั่น
เอายิง เอาปืนลั่นเหรอได้
ใช่ปืนมันลั่น
อุ้ยปืนลั่นพอแล้วพอแล้วเยอะไป
ปืนมันลั่นปืนมันลั่น
เยอะไป อันนี้เยอะไปยิงแค่สามนัดโหยิงกลับมาเกือบหมดแม็ก
สอนนัดอะไรคือสอนนัดวะ
แค่สองลักแหละ
อ๋อ